สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะพบพ้อกับช่องสาวนาพอเพียงคือเก่านะคะ มาค่ะพี่น้องสาวนาสิพาพี่น้องมาเบิ่งรถคีบอ้อยค่ะพี่น้องค่ะ เฮามาเบิ่งกันต่อนะคะพี่น้องหลังจากที่ ขนขึ้นรถคันใหญ่เต็มเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องค่ะมาค่ะ มาถึงรถคันน้อยเฮาค่ะพี่น้องค่ะ ถึงรถสิคันน้อยแต่ว่าบรรจุได้หลายคักเด้ค่ะพี่น้อง6 ตันเป็นอย่างน้อยค่ะพี่น้องค่ะ ว่าทีมงานเฮาจัดเรียงได้ดีค่ะพี่น้องอัดแน่นค่ะ เฮาต้องใส่หลายๆเนาะค่ะพี่น้องถึงจะคุ้มค่า เพราะว่ากว่าจะ คีบขึ้นได้เต็มค่ะพี่น้องคะกว่าจะไปจอดรอคิวกว่าจะได้เทค่ะ เราต้องใส่เต็มๆอัดให้เต็มที่เนาะค่ะพี่น้อง จากไร่อ้อยไปถึงลานขายก็บ่ไกลค่ะพี่น้องคะก็เลยเฮ็ดให้เราสามารถบรรจุอ้อยได้หลายค่ะ ค่อยขับไปเนาะค่ะพี่น้อง ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศกันเลยค่ะพี่น้องคะ สาวนาก็ขอกำลังใจจากพี่น้องแหน่เด้อค่ะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้สาวนานำแหน่ สาวนาก็ตั้งเป้าไว้เนาะค่ะถ้าถึง50 Subscribe มื้อใดสาวนาสิไลฟ์สดให้พี่น้องได้เบิ่งบรรยากาศค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่งบรรยากาศสดๆไปพร้อมๆกันค่ะ สาวนาก็หวังนะคะว่าพี่น้องสิช่วยสาวนา ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้องคะให้ได้ถึง50 Subscribe ในเร็วๆมื้อนี้นะคะพี่น้อง สาวนาก็ขอขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนนะคะที่เข้ามาเบิ่งคลิปให้สาวนาค่ะพี่น้องคะ สาวนาก็ขอให้พี่น้องทุกคนสุขภาพแข็งแรงเนาะค่ะ สำหรับพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งแล้วนะคะอยากให้สาวนาเฮ็ดคลิปแบบใด หาคลิปแนวใดมาให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกับสาวนาได้เด้อค่ะ คอมเมนต์ใต้คลิปเลยนะคะพี่น้องคะสาวนาก็จะเข้ามาอ่านเข้ามาเว้าเข้ามาตอบกับพี่น้องค่ะพี่น้องคะ มื้อนี้ถือว่าอากาศดีค่ะพี่น้องบ่แดดค่ะ เฮ็ดงานสบายๆค่ะพี่น้องคะ สำหรับคลิปนี้สาวลาก็ ลาไปก่อนนะคะพี่น้องคะ พบพ้อกันคลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ